ยามเย็นหลังฝนตกค่ะ มาพามาชมซุ้มดอกไม้ ข้างในเป็นที่จอดรถ ของเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้ เล็บมือนางหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่นี่ เห็นความงามใช่ไหมคะ ตอนเขาบานสะพรั่งเราไม่ได้มาถ่ายเขาเนาะ ด้วยความที่เราวุ่นวายเรื่องอื่นอยู่ แต่พอเห็น อือหือ เนี่ย งามไหม เดี๋ยวเอาดอกเหี่ยวๆออกให้ดูก่อน เนี่ย แล้วดูสิคะว่าถ้าเขาบานสะพรั่ง ทั้งต้นมันจะเป็นยังไง สุดยอด เป็นพวงระย้าลงมาแบบนี้ด้วยนะ มันก็มีอันเก่าที่ร่วงโรยไปเนาะ แต่อันใหม่ก็กำลังจะมา นี่ นี่ งดงามจริงๆค่ะ หนีไม่พ้นต้องแอบดูบอนสีเนี่ย เลี้ยงแบบบ้านๆ สาวน้อยประแป้ง นี่ แล้วก็มีผักพื้นบ้าน ยามเย็นเนาะ ชะอมเขาก็จะหุบ ก็จะมีชะอม มีกะเพราสีม่วงๆเนี่ย เดี๋ยว ขอเอาเมล็ดเขารูดติดกลับบ้านไปเนาะ หอมจังเลยอะ่ะ ไปโปรยโปรยหลังบ้านเรานะคะ เนี่ย เมล็ดกะเพรา กะเพราม่วงด้วย หอมมากเลย เอาไปชำเนาะ เดี๋ยวเอาไปชำด้วยนะคะ พืชพันธุ์ตามธรรมชาตินี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่มา เราก็เด็ดลงไปลึกๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปชำ เนี่ย แบบนี้เกิดแน่นอน ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ นี่ ต้นข่า ของกินริมรั้ว นี่ ชะอมนะคะ ชะอม ของกินริมรั้วจริงๆค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอาไปทอดใส่ไข่ไหม เอาซะหน่อยเนาะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ลากันไปแล้วค่ะ นี่ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กหน้าฝนเพลี้ยเยอะจังเลย <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ